สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูบูมนะคะ กลับมาพบกับคุณครูในการฝึกอ่านคำภาษาไทยในครั้งที่สองค่ะ ครั้งนี้คุณครูก็มีคำแล้วก็มีประโยคมาพาเด็กๆฝึกอ่านเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาฝึกอ่านตามคุณครูค่ะ เริ่มที่กรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ คำแรกเลยคำว่า ยาดี สะกดตามคุณครู หรือจะสะกดพร้อมกับคุณครูก็ได้นะคะ เริ่มค่ะ ยาดี ยออายา ดออีดี คำต่อมาค่ะ กีฬา กออีกี ลออาลา กีฬา คำต่อไปนะคะเด็กๆ คำว่า หมูดำ หอมออูหมู ดออำดำ หมูดำ ต่อมาดูที่บรรทัดที่สองนะคะ ตามคุณครูให้ทันนะ ครั้งนี้คุณครูเริ่มกระชับขึ้น เร็วขึ้นนะคะ คำว่า สำลี สะกดค่ะ สออำสำ ลออีลี สำลี คำต่อมาค่ะ ถัดจากสำลีคือคำว่า ละเมอ ลออะละ มอเออเมอ อ่านว่า ละเมอ ต่อมาคำว่า กอบัว กออกอ บออัว บัว กอบัว ใครที่สะกดไปพร้อมๆกับคุณครูนี่เก่งมากๆเลยค่ะ ส่วนใครที่สะกดตามอยู่ก็ถือว่าเยี่ยมเช่นกัน ต่อมาลูกบรรทัดที่สาม บรรทัดสุดท้ายในกรอบสี่เหลี่ยม คำแรกเลยคือคำว่า หัวใจ หออัวหัว จอไอใจ หัวใจ คำต่อมาค่ะ คำว่า ใสดี สอไอใส ดออีดี ใสดี และมาดูที่คำสุดท้ายในกรอบสี่เหลี่ยมก็คือคำว่า ดูแล ดออูดู ลอแอแล ครบหมดแล้วค่ะทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คำในช่องสี่เหลี่ยม ครั้งนี้ถ้าเด็กๆสังเกตก็จะเห็นว่าคุณครูยังยกตัวอย่างคำที่ยังไม่มีตัวสะกดมาให้เด็กๆได้อ่านเช่นเดิมนะคะ แต่ว่าประโยคที่คุณครูนำมาให้เด็กๆฝึกอ่านวันนี้จะเริ่มมีตัวสะกดแล้วค่ะ เด็กๆจะได้ทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกดไปในตัวด้วย อ่า ทีนี้ในช่องสี่เหลี่ยมเรามาอ่านทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้จะอ่านเป็นคำ ไม่อ่านสะกดคำนะคะ เริ่มแล้ว มาเลยค่ะ คำแรก ยาดี กีฬา หมูดำ สำลี ละเมอ กอบัว หัวใจ ใสดี ดูแล อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆสามารถหยุดคลิปคุณครูแล้วทบทวนกลับไปเปิดอ่านในคำในช่องสี่เหลี่ยมอีกครั้งก็ได้ เมื่อหนูคล่องแล้วหนูค่อยมาฝึกอ่านประโยคก็ได้ค่ะ ทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆฝึกอ่านเป็นประโยคนะคะ เริ่มที่ประโยคแรกเลย แม่นอนละเมอทุกคืน อ่านตามคุณครูค่ะ แม่นอนละเมอทุกคืน สังเกตไหมคะว่าคำในประโยคคำว่าละเมอก็มาจากคำที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมที่เราฝึกอ่านเมื่อกี้นั่นเอง ต่อมาคำที่สอง ฟ้าใส อ่ะประโยคที่สองนะคะ คุณครูขออภัย ฟ้าใสดูแลแม่ ฟ้าใสดูแลแม่ สังเกตคำไปด้วยนะคะ ประโยคที่สาม สุดา มีหัวใจหนึ่งดวง สุดา มีหัวใจหนึ่งดวง ประโยคที่สี่ ครูมียาดีทาแผล ครูมียาดีทาแผล อ่า ประโยคสุดท้ายแล้วค่ะ เด็กๆชอบเล่นกีฬา อ่านตามคุณครูอีกหนึ่งรอบค่ะ เด็กๆชอบเล่นกีฬา เรียบร้อยแล้วสำหรับการฝึกอ่านคำภาษาไทยในวันนี้ คุณครูขอให้เด็กๆเปิดคลิปคุณครูอีกครั้งนะคะ เปิดหลายๆครั้งยิ่งดีเลย จะได้ฝึกอ่านเยอะๆ ฝึกอ่านบ่อยๆ เราจะได้สังเกตคำไปด้วย มันจะได้เป็นประโยชน์เวลาหนูนำไปเขียนคำค่ะ วันนี้คุณครูขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในแบบฝึกอ่านครั้งที่สาม คุณครูจะมีคำมีประโยคอะไรมาให้ คอยติดตามค่ะ